พระเกศเสียบเสาป่ะ
เสียบครับทะลุหลังคาเลยครับ
พระเกศทะลุหลังคาเลยอะเขาบอกว่าถ้าเป็นสายค้าขาย
อืม
ต้องมาไหว้นะเพราะว่า
ใช่ ยอดขายคุณจะได้
คือยอดขายจะได้ทะลุทะลวงทะลุเพดานถึงสวรรค์เลย
เห็นรอยร้าวไหมฮะ
ไหนวะ
โอ้ไม่เห็นเหรอรอยร้าวน่ะ
อ๋อยันอะไรนะ
อะไรนะ 108มงคล
ใช่ยัน108มงคลนี้เป็นมุมที่จะ เห็นเต็มองค์
เจออะไรดีๆมาก็เอามาแปะแบ่งปันกันครับผม ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับเฮียกึง
สวัสดีครับพี่โป้ง
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
นั่นคือชื่อเต็มของ
วัดโพธิ์นั่นเองครับ
วัดโพนั่นเองตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพนะครับแถวท่าเตียน
วัดโพธิ์ท่าเตียน ครับผม
เราไม่เคยเข้ามาในวัดโพนี่ตั้งแต่แบบผมเรียนมัธยมเลยมั้ง
เฮ้ยจริงป่ะ
อ๋อตอนเรียนมหาลัยเคยมาแล้วก็ไม่มาอีกเลยนานมากไม่เคย
แล้วก็ไม่มาอีกเลยเหรอ ไม่เคยมาเหยียบไม่เคยเข้ามาในตัววัดเลยเหรอ
มันก็ตั้งแต่ตอนนู้นนะครับจนถึงตอนนี้
โอ้ยอย่างนั้นผมมีอะไรพาคุณเที่ยวเยอะแยะเลยพี่โป้ง
นี่แหละครับก็วันนี้ก็เลย พามาอัปเดตวัดโพหน่อยใครที่ยังไม่เคยมาแบบผม ตอนนี้เขามี ticket นะครับต้องซื้อตั๋ว
คนไทยเข้า เดินตรงไปเลยใช่ไหม ตรงไอ้ลู่แดงๆนะ อ๋อโอเค
ก็ขายคนต่างชาตินะครับ300คนไทยเข้าฟรีครับทางเข้าคนไทยครับ
ผมไม่ใช่คนไทย
เดี๋ยวก็เสียเงินหรอก
โอ้ยคนไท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 ย
นี่ไงกูบอกแล้ว นี่ครับคนไทยเข้าฟรีครับแต่ถ้าเป็นต่างชาติผมดูป้ายเขาเก็บหัวละ300นะครับ
หน้ากูไม่ไทยขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
ให้มึงเล่นมุกไง
อืม
นี่นะครับก้อนนี้คือวัดโพ
โอ้ ทางที่เราเข้ามาเนี่ยพอดีกับพระนอนวัดโพเลยครับพี่โป้ง
เราขึ้นไปส่องได้ไหม
คือมันเขามีทางเข้าของเขาเราต้องเข้าให้ถูกช่อง
อ๋อ ใช่แต่เราขึ้นแค่ไปชะโงกอะทัวร์ชะโงกเอาไม่ได้ก็ได้
ไปด้านหน้าดีกว่าครับ
คุณอยากจะเข้าไปสักการะ
พระนอน
พระนอนไหม
พระพุทธไสยาสน์
ใช่เพราะว่า
ไปสิ
เราอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว
คุณต้องถอดรองเท้าแล้วเอาถือถุง
ห้ามใส่หมวกด้วยนะมึง
โอเค
ต้องถอดรองเท้าใส่นี้ครับ
และตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอด้วยความชื่นชมเป็นอย่างยิ่งครับ ด้วยการจัดระเบียบให้ผู้คนที่จะเข้าไปสักการะ ถอดรองเท้าและเขาก็จะมีถุงใส่รองเท้า ให้แต่ละคนใส่รองเท้าของตนเองแล้วก็ถือเข้าไปในโบสถ์ครับ มันจะเกิดความเป็นระเบียบหน้าโบสถ์เป็นอย่างยิ่ง
ไปครับ
ไว้ครับ น่าผมถืออ๋อมันต้อง ช่องนี้อะไรพี่โป้ง
เฮ้ยเฮียกึง
ฮะ
พระเกศเสียบเสาป่ะ
เสียบครับทะลุหลังคาเลยครับ
พระเกศทะลุหลังคาเลยอะ
ที่เราไปที่วัดราชโอรสเนี่ยทะลุเสาใช่ไหม
นั่นคือพระเกศเสียบเสาแต่อันนี้
นี่เสียบหลังคาเลย
พระเกศทะลุหลังคาเลยครับ
นี่เป็นการตั้งใจหรือบังเอิญ ในการวางหมากเช่นนี้
เพราะว่าวัดจีนวัดพระเชตุพนที่เราไปนั้นน่ะ
วัดราชโอรส
วัดราชโอรสที่เราไปวันนั้นน่ะ เขาบอกว่าเป็นวัดลูกของวัดนี้ไงที่พี่คนนั้นเขาเล่าให้ฟังว่า เป็นสร้างองค์พระนอนที่แบบนั้นสร้างมาจากเพื่อต้นแบบจากอันนี้ไม่เหรอ
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นต้นแบบให้อันนี้
อ๋อเหรอ
อันนั้นเป็นต้นแบบให้อันนี้นะ
เนี่ยแต่คุณดูพระเกศทะลุ
แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าอันนี้เท่านั้นเอง
พระเกศทะลุ เพดานไปเลยอะ
พี่ปงช่วยโค้ดที่ใบหูหน่อยครับใบหูของ ใช่หรือเปล่าพี่โป้ง
ทำไมครับ
ใบหูเห็นใบหูไหมฮะ
ครับ
เห็นรอยร้าวไหมฮะ
ไหนวะ
ไม่เห็นเหรอรอยร้าวน่ะ
อ๋อ
โอ
เนี่ยเหรอ้
โห
เนี่ยเหรอตรงที่คุณ
ใช่ตรงใบหูท่านเลยอ่ะ
หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นในกรุงเทพเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็มีคนมาสังเกตเห็นรอยร้าว แต่จริงๆแล้วเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นก่อนแผ่นดินไหวนะครับ
แต่แบบพอมัน อะไรที่มันสเกลใหญ่มากมันมีความอลังการนะ
ใช่ครับ
ตอนที่ดูที่วัดราชโอรสก็ใหญ่ประมาณหนึ่ง
โอ้ย sorry
แต่ไม่ดูอลังการแบบนี้อ่ะ
ใช่ เราไปดูทางนู้นครับ นี่แหละคือวัดโพ
อย่า
ในตำนาน
หัวเหี่ยว
คุณดูคุณดู นี่แหละวัดโพในตำนาน
โอ้ อ๋อพระนอนก็สำหรับคนเกิดวันอังคารพี่โป้
ใช่ถูกต้องครับ อลังมากครับ
จากพระเศียรถึงพระบาทานี่ พอดีพอดีกับตัว เขาเนี่ยวิหารหลังนี้เลยมั้งเนี่ย
น่าจะครับ ก็ถึงขนาดแบบพระเกศทะลุ เพดานขึ้นไปเลยอ่ะ
ทะลุเพดาน จุดประสงค์ของคนเขียนภาพศิลปะฝาผนังเนี่ยพี่โป้ง
ครับ
เขาต้องการจารึกไว้เฉยๆหรือต้องการให้คนมาศึกษา
ผมว่ามันเป็นเรื่องเล่าครับ
ใครจะถอขึ้นมาดูข้างบนได้วะ
มีครับ
ฮะ
ก็คุณไม่รู้เหรอไมเคิลแองเจโลเขียนวิหาร ที่ไหนอะเซนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นน่ะ
อ่า
เขียนอยู่2 ปีจนแทบจะเดินไม่ได้
โอ้ยเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะนี่ดูโหดูดิเขียนไปถึงบน
ใช่
เสา เขาเรียกอะไรอ่ะจันทันอ่ะ
นั่นแหละ คาน
เออ
นั่นแหละครับ นี่ไงแล้วเหมือนกันเลยด้านหลัง
อ่า
ยันอะไรนะ
อะไรนะ 108มงคล
ใช่ยัน108มงคล นี่เป็นมุมที่จะ เห็นเต็มองค์
โอ้โหนี่ประดับมุก
เห็นเต็มองค์ครับตรงจุดนี้
อืม อืม
นี่
โอ้โห โอ้โห คนพระน้อย
เนม
เนน้อย
นี่เป็นมุมที่จะเห็น พระนอนเต็มองค์ แล้วก็ที่ใต้ฝ่าเท้านี่ก็จะเป็นยันอะไรนะ 108 มงคล
108 มงคล เฮ้ยปกติเราเข้าไปทางนี้ไม่ได้นะ
อะไรครับ
มุมนี้เมื่อก่อนเขากั้นนะ เดี๋ยวนี้ไม่กั้นแล้ว
ก็ให้คนถ่ายรูปไง
อืม
นี่เป็นมุมถ่ายรูปมุมหนึ่งที่สมมติว่าคนมาเที่ยวก็มาถ่าย
สวยมากสวยมาก
ก็สวยงามครับ มุมนี้นี่ ก็จะเห็นเต็มองค์
<laughs>
ไปนี่แล้วนี่ก็คือยัน108มงคล
108ประการ
ของแท้ครับของแท้
ช้างม้า ธรรมจักร
นี่
พระขัน
ด้านหลัง นี่ไงศิลปะฝาผนัง เรียกจิตรกรรมฝาผนัง
นั่นแหละผมคงขึ้นไปดูไม่ไหวไง
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ต้องมาแล้วต้องทำก็คือ
ทำบุญครับ
ทำบุญแล้วก็เอาเหรียญมาหยอด
นี่แบบนี้
ผมเคยทำไป2เที่ยวไปไม่เคยถึงนู่นเลยครับหมดกลางทางก่อน
ไม่ใช่คุณต้องเอาหลายๆขันครับถึงจะพอ
ว่าจริงๆมันถ้าทีละเหรียญน่ะพอแต่เราพอถึงประมาณกลางทางแล้วกูเริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจก็ทีละ 30
เหรอ ท้อ อ๋อเขาดีไซน์ ไว้แล้วเหรอว่าเหรียญเท่ากับจำนวน
ไม่ เกินด้วยซ้ำ
เหรอ
เออเขาก็
เหรียญเกินจำนวนนี้อีกเหรอ
เกิน
คุณเคยวัดแล้วเหรอ
ใช่อยู่ที่ว่าคุณจะหยอดทีละกี่เหรียญ
นี่เห็นไหมเด็กหยอดทีละเหรียญยังไม่ พอเลย
เหลือ
เหลือที่ไหนกูเห็นนั้นคนนั้นหมดแล้วยังไม่ถึงเลย
เด็กมันเอาเข้ากระเป๋าตัวเองที่เหลือ
ไม่ใช่เด็กฝรั่งคุณนี่ไปโทษเด็กอีก
<laughs>
นี่แต่ผมชอบตรงพระเกศทะลุเพดานนี่แหละ
เออสายเซลล์สายนักขาย
ใช่อันนี้สายเขาบอกว่าถ้าเป็นสายค้าขาย
อืม
ต้องมาไหว้นะเพราะว่า
ใช่ ยอดขายคุณจะได้
คือยอดขายจะได้ทะลุทะลวงทะลุเพดานถึงสวรรค์เลย
ใช่
นี่นะครับ
อ่าก็ใส่รองเท้าตรงนี้ครับแล้วก็คืนถุง
ข้างล่างครับคืนถุง
แล้วก็นี่แหละครับอย่างที่บอกว่าการจัดระเบียบแบบนี้มันช่างดีงาม รองเท้าไม่มีวันหายแล้วก็ตรง ประตูของพระอุโบสถก็ไม่ได้เละเทะเกะกะ แบบที่เราเคยเห็นอยู่ ทั่วไปครับ และนี่ก็คือพระวิหาร พระพุทธไสยาสน์ แห่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพธิ์ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ